สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชมหน้างานของพวกเราครับ ความคืบหน้าของหน้างานพวกเราเป็นไปประมาณไหนถึงไหนแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้พวกเราก็ ดึง slope จบแล้วครับตรงนี้ถือว่าจบแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ก็ จบเหมือนกันครับ เหลือดินอยู่ไส้ใน จะว่าเล็กน้อยก็ไม่เล็กน้อยนะพี่น้อง มหาศาลเหมือนกันครับ ตอนนี้ ดึง slope เก็บงานก่อนแล้วเนาะดึง slope ดึง ทำ slope ก่อนทำทางขึ้นก่อน ทำทางครับตัดให้เล็กลงตัดให้ต่ำลงพี่น้องเราตัดให้ต่ำลง เพื่อที่จะ ง่ายต่อการขุดครับเนาะเพราะสามารถที่จะโยนได้ใช้รถขุดสองคันโยนครับ โยนต่อกันครับ หน้างานหนึ่งแสนคิวครับพี่น้อง ทำมาหลายเดือนแล้ว งานนี้ถือว่าสาหัสสากรรจ์ครับพี่น้อง รูปร่างบ่อก็พี่น้องดูครับมันก็ไม่เท่าไหร่ครับเนาะ เหลือกองดินก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับน่าจะใกล้แล้วครับพี่น้อง น่าจะใกล้แล้ว จริงๆแล้วถ้าทำหน้าแล้งมันก็ไม่มีปัญหานะครับมาทำงานหน้าฝนเนาะ ปัญหาอุปสรรคก็เยอะ จริงหน้าฝนเขาจอดรถทิ้งพี่น้องจอดรถไว้ พวกเราเอามาทำงานก็เลยต้องเนี่ย โดนนะ เป็นประสบการณ์ไปแล้วเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วกัน ประสบการณ์ที่ พวกเราต้อง จดจำไปอีกนาน โอ้ ดินที่เหลือไม่น้อยพี่น้อง ถือว่าเหลือเยอะพอสมควรครับ ตรงนี้เราน่าจะ ถึงประมาณนี้ก็ได้ใช้รถขุดดินได้ครับ ทางรอที่จะนำรถ มาวิ่งดินออกครับวันนี้ แข็งโป๊กพี่น้อง ดินแข็งมากๆครับ บรรยากาศอย่างนี้พี่น้อง ลมทั้งลมทั้ง แดดอย่างนี้ครับ ทำให้ สภาพดินนี้ แห้งเร็วมากๆครับ พวกเราก็จะวิ่งสองทางไปแล้วเนาะ อีกคันหนึ่งขุดตรงนี้ครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งขุดฝั่งนู้นครับ ขุดพร้อมกันสองคันเลยครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้องเนาะ น่าจะจบครับ หนึ่งอาทิตย์หรือสิบวันพี่น้องน่าจะจบครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับผมเนาะวันนี้ก็พามาชมหน้างาน บรรยากาศหน้างานนะ พื้นที่ที่ยังเหลือ ของพวกเราครับ ก็ถือว่าไม่น้อยไปแล้วเนาะ ถือว่าไม่น้อยหรอก <laughs> ยังเหลือมหาศาลอยู่ครับ ถ้า ไม่มีเรื่องของฝนไม่ก็มีเรื่องปัญหาเรื่องของพายุเข้ามาอีกก็น่าจะ ใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่พี่น้องน่าจะจบครับผม ดูก่อนครับว่าดินเรามาจะประมาณไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ